สาม ทริคง่ายๆสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ หนึ่ง คือไม่ทานอาหารมื้อใหญ่ อาหารมัน อาหารรสจัดค่ะ สามารถช่วยลดบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้นะคะ สอง ไม่นอนนะคะ หลังทานมื้ออาหารอย่างน้อยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ อย่างมื้ออาหารสุดท้ายนะคะ กี่โมงนะคะ ห้ามนอนประมาณ สี่ ชั่วโมงหลังจากนั้นนะคะ หรือว่าหลังมื้ออาหารเนี่ยเราอาจจะไปเดิน หรือว่ายืน หรืออย่างน้อยก็ขอให้นั่งนะคะ ห้ามนอนเด็ดขาดนะคะ ส่วนทริคข้อสุดท้ายนะคะ ก็คืองดเหล้างดบุหรี่ค่ะสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะคะ ที่มีข้อมูลชัดเจนนะคะ ว่าถ้าเราดื่มเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยสามารถทำให้อาการกรดไหลย้อนของเรากำเริบได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่กำลังเป็นกรดไหลย้อนอยู่นะคะ ลองไปปฏิบัติตาม สาม ทริคง่ายๆนี้นะคะ ไม่ทานมื้อใหญ่ของมันนะคะ หรือว่าอาหารที่มีรสจัดมากๆนะคะ ไม่นอนนะคะ พยายามหัวสูงหลังมื้ออาหารนะคะ สาม นะคะ งดเหล้างดบุหรี่นะคะ สามารถช่วยกรดไหลย้อนได้แน่นอนค่ะ